รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งเผยต้องขึ้นทะเบียนผู้นำเที่ยวท้องถิ่นและเร่งตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเพิ่มกำลังเฝ้าระวังจะช่วยลดเหตุไม่พึงประสงค์ต่อนักท่องเที่ยว พันตำรวจเอกสราวุธตันกุล รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งเปิดเผยกรณีศาลตัดสินจำคุกผู้นำเที่ยวท้องถิ่นเกาะช้างจังหวัดตราดกรณีมีการก่อเหตุกับนักท่องเที่ยวหญิงชาวเยอรมันว่ากระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเกาะช้างเหมือนกันจากนี้ตำรวจท่องเที่ยวจะต้องประสานการทำงานร่วมกับตำรวจพื้นที่อปทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำกรณีที่เกิดขึ้นจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อับการเข้าพื้นที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์หรือการเดินเท้าเท่านั้นและจุดเกิดเหตุเป็นจุดอับสัญญาณโทรศัพท์เมื่อเกิดเหตุจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ในพื้นที่ท่องเที่ยวแบบนี้ต้องมีข้อมูลเพิ่มเพื่อใช้วางมาตรการป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดกล่าวถึงเรื่องดังกล่าวโดยยอมรับว่ากระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวบ้างแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าผู้นำเที่ยวท้องถิ่นไม่ได้มีพฤติกรรมที่น่ากลัวหรือน่ากังวลทุกคนเพราะผู้นำเที่ยวท้องถิ่นเป็นคนพื้นที่รักในอาชีพตัวเองและชื่อเสียงจังหวัดตราดแต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้